ดุจเจ้าหญิง ดิว อริสราโชว์หวาน แฟนไฮโซหนุ่มอุ้มขึ้นรถ ดูแลดีเว่อร์ หลังกลายเป็นดราม่าครับและถูกจับตาในความสัมพันธ์ระหว่างดาราสาว อย่างสาวดิว อริสราทองบริสุทธิ์กับแฟนหนุ่มเซบาสเตียนลี เมื่อฝ่ายชายนะครับได้ unfollow IG กัน พร้อมออกมาโพสต์แฉอย่างดุเดือดช่วงหลังวาเลนไทน์ แต่ต่อมานั้นครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เหมือนกลับมาคืนดีกันแล้ว เมื่อ IG สาวดิวและหนุ่มเซบาสเตียนลีนะครับได้เช็คอินสถานที่เดียวกัน รวมถึงใน IG Story ของฝ่ายชายนั้นได้ลงภาพแก้วคู่ พร้อมกับเขียนความในใจไว้อย่างละเอียด พร้อมบอกขอโทษกับสิ่งที่โพสต์ไป และขอบคุณทุกคน เมื่อกลับมาคบกันนะครับก็ดูเหมือนความหวานของทั้งคู่นั้นไม่ได้ลดลง แถมน่าจะเพิ่มขึ้นอีกด้วย ล่าสุดนั้นสาวดิว อริสราและแฟนไฮโซหนุ่มเซบาสเตียนลีนั้น ก็ได้ไปร่วมงาน Private Party รับประทานอาหารมื้อพิเศษร่วมกับเพื่อนๆ นอกจากบรรยากาศจะดูสนุกสนานแล้ว ยังมีซีนให้หลายคนนั้นได้อิจฉากัน เมื่อสาวดิวนะครับลงคลิปและภาพขณะหนุ่มเซบาสเตียนลีนั้นโชว์หวาน ด้วยการอุ้มดาราสาวนั้นขึ้นรถตู้ เรียกได้ว่าดูแลสาวดิวดุจเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้ งานนี้ครับก็ทำเอาหลายคนต่างตาร้อนเผากับความหวานของทั้งคู่กันเป็นแถว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ